ผู้รับเหมาสั่งของ บิลชื่อเราต้องจ่ายไหม ปัญหาเจ้าของบ้านโบ้ยร้านวัสดุ สวัสดีครับ พบกับผมทนายความเล่าเรื่อง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องปัญหาคลาสสิกในวงการก่อสร้างครับ พี่ร้านขายวัสดุก่อสร้างต้องฟังให้ดี
สมมุติว่ามีผู้รับเหมาคนหนึ่งมารับสร้างบ้านให้คุณ แล้วเขาไปสั่งปูน สั่งเหล็กจากร้านค้ามาลงที่บ้านคุณ แต่พอถึงเวลาจ่ายเงิน ผู้รับเหมาดันหนีหายหรือไม่มีเงินจ่าย ร้านค้าเลยมาทวงเงินที่คุณ คุณจะบอกว่า อ้าว ผมจ้างเหมาไปแล้ว เขาต้องซื้อของเองสิ ผมไม่เกี่ยว
คุณคิดว่าข้ออ้างนี้จะฟังขึ้นในศาลไหมครับ คำพิพากษาฎีกาที่ 4999/2542 คดีนี้มีคำตอบที่อาจทำให้เจ้าของโครงการต้องหนาวเลยครับ เล่าเหตุการณ์ในคดี เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ได้ว่าจ้างผู้รับเหมาให้มาสร้างบ้านในโครงการ โดยผู้รับเหมาคนนี้ก็ได้ไปสั่งคอนกรีตผสมเสร็จจากบริษัทปูน เพื่อเอามาเทพื้นในโครงการ รวมมูลค่าหลายล้านบาทครับ
พอถึงกำหนดจ่ายเงิน ผู้รับเหมาไม่ยอมจ่าย บริษัทปูนก็เลยฟ้องเรียกเงิน โดยฟ้องทั้งผู้รับเหมา และฟ้องเจ้าของโครงการด้วย เจ้าของโครงการก็รีบปฏิเสธเลยครับ บอกศาลว่า ผมไม่ได้รับรู้เรื่องการสั่งปูนเลย สัญญาก่อสร้างก็เขียนชัดว่าผู้รับเหมาต้องหาของเอง ผมจ้างเหมาเบ็ดเสร็จ ผมไม่ต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้ ฟังดูก็มีเหตุผลใช่ไหมครับ
มาดูคำตัดสินและหลักกฎหมาย